ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
วันนี้มาขอแนะนำร้านเฮียตั้นกาแฟนมสดหน้าตลาดจอมพลนะคะ วันนี้มีโอกาสมาร้านเฮียตันกาแฟนมสดตลาดจอมพลนะคะ นี่คือเจ้าของ ชงโอวัลตินกาแฟทุกอย่างอร่อยนะคะ ใครไม่เคยมาลองก็มา ในร้านนี้มีสินค้าหัตถกรรมชาวบ้านจำหน่ายด้วยนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ท่านใดมาต้องการหลายใบสามารถมาต่อรองราคาได้ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมี โกโก้ควบคุมน้ำหนักจำหน่าย มีน้ำผึ้งดีน้ำผึ้งพีรพันธ์จำหน่ายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มมีหลายชนิด กาแฟเย็นนะคะเอสเปรสโซ่ไมโลเย็น ราคาไม่แพงนะคะ นอกจาก จอดขายที่นี่ก็ยังรับทำโรงทาน เหมาไปทำโรงทานที่ต่างๆนะคะเอาฝากร้านหน่อยเฮียตัน
อนุญาตฝากร้านครับ ติดต่อทำโรงทานงานบุญงานบวชงานวันเกิดได้หมดครับ ติดต่อเฮียตั้นได้เลยครับ ครับ
ทำโรงทานงานบุญงานบวชติดต่อ 0880255779 เฮียตันยินดีให้บริการโรงทานเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
เริ่มต้นที่ 2,000 ครับ
โรงทานเริ่มต้นที่ 2,000 จะได้ประมาณกี่แก้ว
ประมาณ 100 ถึง 150 แก้วครับ
2,000
ครับผม
โอ้เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
ครับผม
ทำโรงทานอย่าลืมนึกถึงเฮียตั้นตลาด จอมพลนะคะ ถ้าใครอยากมาลองว่าอร่อยแค่ไหนก็อย่าลืมแวะมา หน้าตลาดจอมพลริมถนนกสิกรทุ่งสร้างนะคะ
หลังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ